ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านจอมพระ ยินดีต้อนรับท่านผู้ปกครอง และนักเรียนโรงเรียนบ้านจอมพระ เข้าสู่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการประชุมผู้ปกครองเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษามีดังนี้ นายอมรเดชดีนาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านจอมพระ นางสาวศิริรัตน์สง่างาม รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านจอมพระ นายสุรชัยงามชื่น นางสุพิญญากระจายศรี นางสาวบุรีรัตน์จินดาศรี นางสาวศิวพรบุญเจริญ ระดับชั้นอนุบาล นางสาวจันสุดาวงศาสน คุณครูประจำชั้นอนุบาลสองทับหนึ่ง นางสาวกมลทิพย์มูลพันธ์ คุณครูประจำชั้นอนุบาลสองทับสอง นางสาวบุญยิสายิงยอม ครูประจำชั้นอนุบาลสองทับสาม นางสุภาพรแสงกระจ่าง ครูประจำชั้นอนุบาลสามทับหนึ่ง นางสาวบุรีรัตน์จินดาศรี ครูประจำชั้นอนุบาลสามทับสอง นางสาวดิมาพรเพ่งพิษ ครูประจำชั้นอนุบาลสามทับสาม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นางสาวบุพชาติแสวงสุข คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่ง นางสุภาพรงามเลิศ คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับสอง นางณัฐไทยกมลจุลารี คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับสาม ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง นางสาวพนัสกรฤกษ์ศรี ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับหนึ่ง นางจิราภาสายยศ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับสอง นางสุพิญญากระจายศรี ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับสาม ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม นางธนิดาแสงเพ็ง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับหนึ่ง นางวิไลวรรณบรรลือทรัพย์ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับสอง นางสาวศิวพรบุญเจริญ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับสาม ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ นางสาวลัดดาวันเกิดชื่น ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่ง นางสาวเอกลักษณ์บูรณะ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับสอง นางสาวธนัญญาชาวสวน ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับสาม ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า นายชินพันธ์ดาศรี ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าทับหนึ่ง นางสาวปิยธิดาแก้วหอม ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าทับสอง นางสาวพรนิภาเงางาม ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าทับสาม ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นางสาวสมยงหวังผล ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับหนึ่ง นางสาวนุสราทองศรี ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับสอง นางสาวกมลรัตน์นามคำ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับสาม คุณครูพิเศษ นายสุรชัยงามชื่น นางจิตราพัฒน์สุขสงวน นางจิดาภาวัฒนาสังขโสพล นายสมพงษ์ขำชูสงฆ์
นายทศพร ทมงาม
นายวัฒนาเจียวรำ นางสาวกัญชารัตน์บูรณะ นางสาวนินเนตรยอดเพชร นักการพันโรง นายถนอมสมานมิตร นายสังวานประดับศรี รางวัลที่โรงเรียนได้รับเมื่อปีการศึกษาที่ผ่านมา รางวัลระดับเงินทีมผู้ก่อการดีตำบลจอมพระ ป้องกันการจมน้ำระดับประเทศกระทรวงสาธารณสุข ได้รับคัดเลือกเป็นต้นแบบชุมชนที่เป็นเลิศด้านการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการวาดภาพระบายสีระดับชาติ นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง กิจกรรมการแข่งขันวาดภาพระบายสีระดับชาติ นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทองแดง กิจกรรมการแข่งขันคิดเลขเร็วระดับชาติ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในปีที่ผ่านมา ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม มีระดับคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทุกวิชา ระเบียบการแต่งกายของนักเรียนโรงเรียนบ้านจอมพระ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก